วัสดีค่ะ FC สวัสดีนะคะ โอมือนี่เจฟ้าจ้าอ้าวสีเสือ อันนี้เจเตียนจ้า เจเตียนบ่สบายเป็นโรคI love you แต่ว่าเจฟ้าเป็นโรคข้อบิดค่ะ บิดซ้ายบิดขวา <laughs> อาจ้ามื้อนี้มีเมนูอย่างนอตอนเที่ยงๆของเฮาโอ้ยน้ำคือฟดบอกๆแท้นี่นะคะโอ้โหนี่นะคะ เมนูของเรา โอ้โห ตอนใหญ่ในเด้อตอนใหญ่ในเด้อตอนใหญ่ในจ้า อันนี้อย่าคือจะต้มข้าวเปียก
เจ็บไหม เจ็บแบบ
เออเอาไปฟังข้างหลังก็ได้ อันนี้ก็คือต้มข้าวเปียกนะคะ อันนี้เป็นข้าวเปียกเส้นเหนียวนะจ๊ะ เส้นเหนียวนะคะ อันนี้ก็คือเส้นเหนียว อันนี้อย่าดูเพราะว่าเราช้อนฟองมันออกตักฟองมันออกที่เขาต้มลงไปนะคะ อันนี้เลือดนะคะ เลือดเดี๋ยวเอาลงก่อน เพราะว่ามันไก่จะปรุงแล้วนะคะ เพราะว่าปรุงแล้วก็คือกินเลย อันนี้น้ำซุปอะไรมันอร่อยแซ่บเบิดแล้วจ้า อันนี้ก็คือเป็นเมนูนะคะ เมนูข้าวเปียกเส้นของเรานะจ๊ะ ก็จะเอาเส้นลงนะคะ กินให้หมดนะ ถ้ากินไม่หมดแล้วก็คือมันอืดนะคะ
มีห้องมาเกียบ
จับหน่อย เดี๋ยวเอาสำนีสักก่อนเพราะว่าถ้ากินบ่เบิดแล้วเสียดายเส้นนะจ๊ะ
เจ๊ฟ้าพากินพาเที่ยว
นี่ค่ะ เส้นของเรานะคะ มันเป็นเส้นอันนี้นะเส้นเหนียวหนืดเลยค่ะเดี๋ยวนี้เขาเฮ็ดเส้นแบบนี้ละเส้นหน่อยๆนะคะเด็กหน่อยนักเรียนเพิ่นมักกินนะคะ เส้นแบบนี้นะคะเนาะ อันนี้นะคะ เมนูต้มข้าวเปียกเด้อจ้าเด้อมื้อนี้เด้อจ้า นี่ค่ะ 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 แป๊บเดียวมันก็เหนียวหนืดขึ้นมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คืออร่อยและเอาช้อนมาให้นะเอือเตียน เอือเตียนเจเตียนเอาช้อนมาให้นะสิซุยน้ำซุปก่อน
เอาบ่วงหนางอบ่วงหนาซื่อ
เอาเบื้องหนังงอจ้าบ่วงยาวข่อยบ่เอา ข่อยตักบ่อยู่บ่วงยาวนั่น นี่แหละข่อยคนลาว <laughs> ข่อยเลยตักบ่อยู่ เอาถ้วยมาหน่อยพี่มาตักค่ะ เอาถ้วยกะไก่เด้อพี่เด้อ นี่จ้ะซิมก็ค่ะ แซ่บจ้ะแซ่บ แซ่บ เพราะว่าอย่างอื่นเราปรุงเอาเองนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ ให้เบิ่งใกล้ๆค่ะ เส้นข้าวเปียกค่ะ เส้นข้าวเปียกนะคะ เนี่ย เส้นข้าวเปียกนะคะ นี่ค่ะ เหนียวเหนืดเหนียวเหนืดเหนียวเหนืดจ้า ค่ะ ได้เวลาเมนูนะคะ เมนูเขาคืออาจจะกินได้ค่ะบัดที่นี้ก็คือจะตักแล้วนะคะ คุณพี่ถอดปลั๊กให้หน่อยค่ะ มันเดือด มันร้อน มันสุกแล้วจ้า ถ้ากินไม่อิ่มก็ค่อยมาตักเอาใหม่นะคะ ตอนนี้เราก็คือเตรียมตักเลยค่ะ พี่ขาเจ๊เตียนขาตักเลยค่ะ ตักเลยจ้ะเจ๊เตียนจ้า เครื่องปรุงข้าวเดี๋ยวห้าเอาขึ้นมาปรุงนะคะ อันนี้ก็คืออัปเดตนะคะ ก๋วยเตี๋ยว โอ้ยบะแมนข้าวเปียกเอ้ยนะ
จะเวียดนาม
เอาอันนั้นถ้าเราเอามาไม่ไปเอา
เนี่ย
หอมแดง หอมแดง
แซ่บแล้วบ่
เอามาใส่เอาใส่น้ำแบบทีนี้บ่ ของข่อยบ่ใส่หลายเลยเพราะว่าเวลาน้ำใส่มันสิอืด แม่น
เอาซ้ำนี่นะ
บ่ตาของเจ้าโลดของข่อยมา มันสิอืดมันสิอืดตาให้ข่อยแบบว่าน้ำนั่นนะเส้น
ยาเราบ่เสีย
บ่ เออตาไป ปรุงใหม่ไปสิตาให้เจ้า
อาจจะว่า
บ่ข่อยสิเอาลงไหมให้ลงทีละถ้วยไง
เหรอ
เสียบมาเสียบมาทีนี้เสียบไฟให้แน่ กะเอาไง กะเอาไงขึ้นตีจ๋า กะเอาไง <laughs> เมนูของห้าวก็คือเมนูข้าวเปียกจ้าหอมแดงคุณด้วยเตียน หอมแดงอยู่หั่นน่ะไปเอาหอมแดง หอมแดงมาใส่หอมแดงซอยนั่น ไม่ใส่บอก
ใช่
อ้าวไฟคือบ่เข้า
มันลำเอียง
เอาตักใส่อีกใส่แม่มันสิอืดมันเหนียวได้มันเป็นเส้นเหนียวได้แม่นเส้นเหนียว ตักน้ำใส่ เอาน้ำใส่อีกเกี่ยวสิเหนียวเหนืดได้หั่นนะ
บ่ขอมันนะ
บ่มักน้ำนะบ่เป็นหยังค่ะ อันนี้ก็คือนี่ค่ะยกถ้วยมาดูหน่อยจ้ะเจ๊เตียนจ๋า นี่จ้าโอ้โห เป่า ไปเอาหอมแดงมาใส่ค่ะคุณพี่ หอมแดงหอมแดงอุ้ยปักหลุดแล้ว อันนี้ก็คือใส่กระทะไฟฟ้านะคะใบใส่แก๊สนะคะ ก็เอาบรรยากาศบ้านๆเราสู่เก้าอี้ให้มากระไดค่ะจ้า อันนี้ก็คือข้าวเปียกนะคะ เมนูข้าวเปียกของเฮานะคะเนาะรับรองว่าแซ่บแท้แน่นอน ปักหลวมเอื่อยปักหลวมปักหลวมจ้า
ได้บ่
ได้แล้วได้แล้ว
ใช่แหละเจียว
ย่างไปคุณแหละ
ยุบขั้ว
แม่น อันนี้ก็คือเป็นเมนูนะคะ เมนูข้าวเปียกนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ตั้งขาไว้แล้วนะคะ ทีนี้ตั้งขากล้องไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวปรับกล้องก่อนนะคะ เป็ดกับก็นั่นละแหละใส่ขวดไว้นะนะเอื้อย นี่ค่ะ นี่นะคะกำลังต้มอยู่จ้า
จ้า
นี่ค่ะ นี่คือกำลังต้มนะคะ อันนี้ก็คือของเจ๊ฟ้าได้จ้ะเมื่อกี้ของเจ๊เตียนกินแล้วนะจ๊ะ
ย่าง
เออเจ๊เตียนเอาไปแล้วนะจ๊ะ
เรื่องเครื่องปรุงแบบเผ็ดๆหลอด
ข้างล่างค่ะ ข้างล่าง ข้างล่างค่ะ <laughs> ทั้งหลังเจ้านั่นมานางผีก็ได้เจ้านั่น
ค่อยไอละ
อันนี้มะนาวไปอีพี่เอา
โอ้ย
มะนาวพี่
ใจรัฐบาลโพด อยากมันยึดทรัพย์
อันนี้นะเดี๋ยวจ้าเดี๋ยวจะฝัดเอาลงได้ค่ะบาที่นี้
อันนี้เอาออกกันบ่
ออกเลย
ปืดดีๆเนาะมันหมุนได้ใช่ไหมเนี่ย
หมุนได้เดี๋ยวกำลังจะเอาเส้นลงอีกนะคะ อันนี้เป็นถ้วยของเจ๊ฟ้านะคะ เดี๋ยวจะเอาเส้นลงนะคะ มันเดือดแล้วบับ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 แล้ว นี่ค่ะ อันนี้นะคะ นี่ค่ะ พริกผงอยู่นู่นนะคะพริกผงอยู่นู่นนะคะพริกผงกระป๋องพริกผงอยู่